สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าหลังฝนตกแบบนี้นะครับ เช้านี้นะครับผมจะพามาชมหน่อของเอื้องสายหลังหมดฤดูดอกนะครับ รวมถึงวิธีการดูแลรักษาบำรุงให้หน่อของเขาอวบอ้วนสมบูรณ์นะครับ โดยเคล็ดลับที่ผมจะพามาแนะนำวันนี้นะครับ นี่เลยครับ ขี้วัวแห้งนะครับ เป็นขี้วัวกินหญ้านะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในการบำรุงรักษาหน่อของเอื้องสายวันนี้นะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหน่อของเอื้องสายน้ำผึ้งมาลายูนะครับ เป็นกอที่ผมคัดเก็บไว้นะครับ เนื่องจากเขามีดอกสีเข้มนะครับ ผมคัดเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ หลังจากเขาหมดฤดูดอกนะครับ ปีนี้เขาก็แตกหน่อออกมากอละสิบกว่าหน่อเลยครับ ด้วยปุ๋ยขี้วัวแห้งนี่แหละครับ บำรุงรักษาเขาได้ดีมากๆนะครับ สังเกตหน่อของเขานะครับ อวบอ้วนสมบูรณ์ดีมากเลยครับ ยิ่งได้ฝนช่วงนี้นะครับ หน่อเขายืดยาวไวมากๆครับ ยอดเขียวสดชื่นเลยครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ของเอื้องสายลงใต้นะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ผมคัดเก็บไม้จากหลายๆแหล่งนะครับ คัดเก็บจากฟอร์มดอกสวยๆ หรือมีฟอร์มดอกแปลกๆนะครับ เช่นปากม่วงครับ ผมจะคัดเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แยกโซนไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษาครับ ปีนี้นะครับ หลังเขาหมดฤดูดอกนะครับ เขาก็แตกหน่อออกมาใหม่อวบอ้วนสมบูรณ์มากๆเลยครับ สังเกตหน่อของเขาลำใหญ่สมบูรณ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์โซนนี้นะครับ ผมก็จะบำรุงรักษาด้วย ขี้วัวแห้งนะครับ มาดูเครื่องปลูกนะครับ ผมจะใช้เครื่องปลูกเป็นถ่านผสมกับกาบมะพร้าวสับนะครับ ที่สำคัญนะครับ ด้านบนเลยครับ ด้านบนผมจะใช้ขี้วัวแห้งนะครับ ปริมาณ สองถึงสาม ก้อนนะครับ ไว้ด้านบนกระถางแบบนี้เลยนะครับ เคล็ดลับคือเวลาเรารดน้ำนะครับ เรารดน้ำจากด้านบนกระถางหรือโดนน้ำฝนนะครับ น้ำจะชะล้างธาตุอาหารนะครับ ลงมาสู่ กระถางด้านล่างแบบนี้นะครับ ทำให้กล้วยไม้ของเราได้รับธาตุอาหารนะครับ รากก็จะดูดซึมธาตุอาหารเหล่านั้นเพื่อมาเลี้ยงหน่อและใบให้สมบูรณ์แบบนี้เลยครับ หน่อและใบของเขาจะเขียวมากๆเลยนะครับ แต่ข้อควรระวังคือปริมาณการใช้นะครับขี้วัวแห้งสามารถใช้ได้ครับ แต่ควรจะใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับ ใช้แค่ สองถึงสาม ก้อนก็พอครับ ดูปริมาณที่ผมใช้นะครับ เนื่องจากหากเราใช้เยอะเกินนะครับขี้วัวแห้งจะ ทำให้เครื่องปลูกของเราเค็มนะครับ หลังจากเครื่องปลูกของเราเค็มนะครับ จะทำให้รากเน่าได้นะครับ จะเป็นปัญหาสำหรับผู้ปลูกเลี้ยงหลายท่านนะครับ ที่ใช้ขี้วัวแห้งแล้วรากเน่านะครับ เนื่องจากใช้ในปริมาณที่เยอะเกินนะครับ จะทำให้เครื่องปลูกเค็มนะครับ และรากจะเน่าตามมาได้นะครับ การใช้ปุ๋ยทุกอย่างนะครับ จะต้องใช้ในปริมาณที่พอดีพอเหมาะนะครับ หากใช้เยอะเกินหรือน้อยเกินก็จะไม่ได้รับประโยชน์หรือจะมีโทษมากกว่านะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้ป่าแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะนะครับ ใช้ปริมาณน้อยๆครับ บำรุงรักษาไปเรื่อยๆ เขาก็เจริญเติบโตตามธรรมชาติเองได้ครับ ดูหน่อเขานะครับ สมบูรณ์มากๆเลยครับ เข้ามาในโรงเรือนตอนเช้าๆนะครับ สดชื่นหลังหมดฤดูดอกครับ โซนด้านหน้านะครับ โซนชายขอบฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ผมก็จะแขวนเอื้องสายหลวงใต้พ่อแม่พันธุ์ปากม่วงนะครับ เป็นตัวปากม่วงทุ่งสงนะครับ พ่อแม่พันธุ์ผมจะแขวนรับแดดไว้ครึ่งวันเต็มเลยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ในธรรมชาติเขาอยู่ตามผาหินบนภูเขาหินปูนร้อนๆเลยครับ ดังนั้นนะครับ เขามีพันธุกรรมที่สามารถทนต่อแดดได้นะครับ สังเกตหน่อเขาอวบอ้วนสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ ใบแน่นเลยครับ เนื่องจากเขาได้รับแดดอย่างเต็มที่นะครับ ที่สำคัญด้านบนผมก็จะบำรุงด้วยขี้วัวแห้งทั้งหมดเลยนะครับ เขาเจริญเติบโตดีนะครับ ดูลำแม่นะครับ และหน่อเขาสมบูรณ์มากๆครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นขี้วัวแห้งกับถ่านทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะทำเหมือนกันทุกๆกระถางนะครับ ยิ่งเขาได้รับน้ำฝนแบบนี้นะครับ ได้รับธาตุอาหารทั้งปริมาณน้ำฝนนะครับ และธาตุอาหารจากขี้วัวแห้งนะครับ หน่อของเขาก็จะเขียวแบบนี้เลยครับ สวยงามอวบอ้วนเลยครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ที่อายุหลายปีนะครับ ที่ผมใช้ในการเก็บตะเกียงครับ สังเกตจากกระถางนะครับ รากของเขาเดินเต็มกระถางเกาะแน่นเลยครับ ในกระเช้าไม้สักแบบนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้ขี้วัวแห้งในการวางไว้บนกระถางนะครับ เนื่องจากเขาจะไปทับหน่ออ่อนๆที่จะขึ้นมาใหม่ในแต่ละปีได้นะครับ วิธีแก้ปัญหาคือเราสามารถนำขี้วัวแห้งนะครับ ไปแช่ในน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ธาตุอาหารของเขาละลายในน้ำและนำมาลดเอื้องสายหลวงเราได้นะครับ ผลที่ได้ก็ดีมากๆนะครับ รากเดินดีครับ จะมีตะไคร่น้ำขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนในธรรมชาติเลยนะครับ เนื่องจากในขี้วัวแห้งมีธาตุอาหารนะครับ ทั้งกล้วยไม้และมอสเฟิร์นต่างๆนะครับ ก็เจริญเติบโตดีครับ เป็นการแก้ปัญหาการปลูกในแนวตั้งนะครับ เราสามารถนำขี้วัวแห้งไปแช่น้ำและมาลดแทนการวางในกระถางได้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเอื้องสายหลวงที่ผมทำฟอร์มกอไว้นะครับ ในการเก็บตะเกียงปีที่แล้วนะครับ ผมก็จะนำตะเกียงมารวมกันแบบนี้นะครับ เป็นตะเกียงจากกอเดียวกันนะครับ มารวมทำฟอร์มกอแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำไว้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ เพื่ออนาคตเราจะได้มีสายลงใต้กอสวยๆนะครับ การทำฟอร์มกอหรือต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ขี้วัวแห้งได้นะครับ ผมก็จะใช้ขี้วัวแห้งในปริมาณที่น้อยลงมานะครับ เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ในการปลูกเอื้องสายนะครับ เมื่อเราเริ่มปลูกต้นเขายังเล็กหรือหน่อเขายังเล็กแบบนี้นะครับ เราควรจะใส่ขี้วัวเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกันเครื่องปลูกเค็มนะครับ ทำให้หน่อเล็กๆของเขาเสียหายนะครับ ปริมาณขี้วัวจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากการที่เขาเจริญเติบโตขึ้นนะครับ เมื่อต้นเขาโตมากขึ้นเราสามารถเพิ่มขี้วัวได้เรื่อยๆนะครับ ต้องเพิ่มในปริมาณน้อยๆนะครับ เขากินธาตุอาหารน้อยๆครับ เราไม่ควรใช้ขี้วัวตั้งแต่ต้นเยอะเกินไปนะครับ ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะค่อยๆเพิ่มตามขนาดกอของเขานะครับ เป็นฟอร์มกอหลายๆกอนะครับ ที่ผมทำไว้ในปีนี้นะครับ ก่อนนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการทำฟอร์มกอในแนวตั้งนะครับ สังเกตเขาได้รับน้ำฝนนะครับกอนี้เขาแตกหน่อใบเขียวสดชื่นนะครับ ผมรวมตะเกียงไว้กอนี้ประมาณ ยี่สิบ กว่าหน่อนะครับ ปีที่แล้วเขาก็ให้ดอกมาเกือบ ยี่สิบ ดอกนะครับ เนื่องจากเขายังเป็นหน่อเล็กอยู่นะครับ ปีนี้เขาแตกหน่อออกมาใหม่ สมบูรณ์มากๆครับ การปลูกในแนวตั้งแบบนี้นะครับ เราไม่ควรนำขี้วัวแห้งไปวางไว้ทับกับหน่อเขานะครับ เนื่องจากหน่อเขาอาจจะเกิดความเสียหายนะครับ อาจจะใบไหม้หรือหน่อของเขาเน่าได้นะครับ การปลูกในแนวตั้งแบบนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาคือเหมือนกับกอแม่นะครับ คือการนำขี้วัวไปแช่น้ำแล้วนำมาลดนะครับ จะปลอดภัยกว่านะครับ ปลอดภัยกว่าการที่เรานำขี้วัวแห้งไปวางทับหน่อเขาในกระถางนะครับ ก่อนนี้เป็นเอื้องสายลงใต้ ดอกสเปซนะครับ เป็นหน่อจากต้นดอกสเปซจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมก็นำน้ำขี้วัวแห้งมาลดอาทิตย์ละครั้งนะครับ หน่อเขาแตกออกมาเต็มกอเลยครับ ดูกอด้านบนนะครับ หากเป็นกอที่ปลูกในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ผมปลูกไว้หลายๆแบบนะครับ ทั้งปลูกในแนวตั้งหรือปลูกห้อยไว้ด้านล่างนะครับ หากเราปลูกไว้ในแนวตั้งเอียงๆแบบนี้นะครับ ขี้วัวแห้งจะวางยากนะครับ เราสามารถนำขี้วัวแห้งนะครับ ใส่ในถุง เป็นถุงตะข่ายแบบนี้นะครับ วางไว้เหนือกอของเขานะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ น้ำจะชะล้างธาตุอาหารจากด้านบนนะครับ ลงมาเลี้ยง หน่อของเอื้องสายหลวงตาเราด้านล่างแบบนี้นะครับ หน่อเขาก็จะอวบอ้วนสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับ น้ำเต็มยอดเลยครับ อันนี้นะครับก็เป็นตะเกียงนะครับ ที่ผม เก็บมาจากป่าฮาราบาลานะครับ ที่เคยทำคลิปไว้นะครับ ตอนนั้นผมเก็บตะเกียงไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็นำมารวมเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ ผมก็จะใช้ขี้วัวแห้งนะครับ วางไว้ สามถึงสี่ ก้อนนะครับ เพื่อเป็นธาตุอาหารของเขานะครับ หน่อของเขาก็จะเขียวสดชื่นแบบนี้เลยครับ ช่วยให้เอื้องสายของเรา สมบูรณ์ขึ้นเยอะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ เป็นตะเกียงรวมทำฟอร์มกอไว้นะครับ เขากำลังแตกหน่อออกมาเยอะเลยครับ เป็นตะเกียงที่ผมทำไว้ฤดูที่แล้วนะครับ หน่อเล็กๆของเขากำลังแตกอวบอ้วนเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะนำขี้วัวมา ดูแลเขานะครับ จะทำให้หน่อเขาสมบูรณ์ขึ้นเยอะครับ หน่อใหม่สมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมปลูกไว้ในแนวเอียงนะครับ ผมก็จะใช้ขี้วัวแห้งนะครับ วางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ ธาตุอาหารก็จะ เลี้ยง หน่อให้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ผมทำฟอร์มกอไว้ปีที่แล้วนะครับ เป็นการนำตะเกียงมารวมไว้ แต่ละสีนะครับ กอนี้ก็จะเป็น ตะเกียงจากต้นปากม่วงทุ่งสงนะครับ ผมเก็บไว้สิบกว่าตะเกียงนะครับ เพื่อมารวมเป็นฟอร์มกอนะครับ ผมก็จะจัดโซนแบ่งไว้เป็นโซนนะครับ ใน การทำฟอร์มกอนะครับ สังเกตปีนี้นะครับเขาก็แตกหน่อใหม่ออกมาสมบูรณ์กว่าตะเกียงเล็กๆปีที่แล้วเยอะเลยครับ เช่นกอนี้นะครับ หน่อใหม่แตกออกมาเยอะเลยครับ ที่สำคัญบางกอนะครับเขาก็สามารถให้ดอกได้นะครับ ตะเกียงเล็กๆแบบนี้นะครับ ให้ดอกเก่งมากๆครับ การทำฟอร์มกอแบบนี้นะครับ ผมก็จะไม่นำขี้วัวมาวางไว้ในกระถางนะครับ เนื่องจาก อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ หากเรานำก้อนขี้วัวมาวางทับหน่อนะครับ ผมจะใช้วิธีการแช่น้ำแล้วนำมาลดนะครับ จะได้ผลดีและปลอดภัยกับหน่ออ่อนของกล้วยไม้นะครับ ในการปลูกแนว ตั้งแบบนี้นะครับ หลังหมดฤดูดอกแบบนี้นะครับ นอกจากเราจะได้หน่อใหม่จากลำแม่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือเราจะได้ตะเกียงนะครับ เป็นตะเกียงที่แตกมาจากลำที่เขาให้ดอกในปีที่แล้วนะครับ เขาก็จะแตกตะเกียงออกมาแบบนี้เลยครับ ความสมบูรณ์ของตะเกียงนะครับ จะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของลำแม่นะครับ หากเราเลี้ยงลำแม่เขาสมบูรณ์นะครับ หลังหมดฤดูดอกเขาก็จะ แตกตะเกียงที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ตะเกียงแบบนี้สามารถนำไปทำเป็นฟอร์มกอหรือแยกเป็นหน่อเดี่ยวๆเพื่อแบ่งจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งน้ำขี้วัวจากด้านบนนะครับ ที่โดนน้ำฝนชะล้างมานะครับ ก็ลงมาสู่ตะเกียงด้านล่างนะครับทำให้ รากของเขาสีเขียวเข้มๆแบบนี้เลยครับ รากเขาสมบูรณ์นะครับ เป็นธาตุอาหารที่เป็นผลพลอยได้จากการใส่ขี้วัวแห้งไว้ด้านบนนะครับ นอกจากเขาสามารถเลี้ยงหน่อแม่ของเขาให้สมบูรณ์แล้วนะครับ ตะเกียงก็จะ ได้รับธาตุอาหารไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำฟอร์มกออีกกอหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้เมื่อช่วงปีใหม่นะครับ ผ่านไป สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เขาก็แตกหน่อออกมาเต็มกอแบบนี้เลยครับ เป็นตะเกียงจากไม้ป่าจังหวัดตรังนะครับ ปีที่แล้วผมได้ไม้ป่าจากป่าจังหวัดตรังมาหนึ่งกอนะครับ เขาเป็นไม้กอใหญ่นะครับ แตกตะเกียงเต็มเลยครับ เนื่องจากเขาอยู่ในป่าไม่ได้มีการตัดแต่งนะครับ ผมนำตะเกียงเขามารวมกันเกือบสามสิบตะเกียงเลยครับ มารวมทำฟอร์มกอแบบนี้นะครับ ผมก็อาศัยน้ำขี้วัวแห้งนะครับ แช่น้ำนำมาลดเขานะครับ แค่ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เขาก็แตกหน่อออกมาเขียว สดชื่นเลยครับ เห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยนะครับ เมื่อเราได้ขยายพันธุ์และทำฟอร์มกอเขา แบบนี้ครับ อันนี้เป็นตะเกียงที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็นำไปแยกทำฟอร์มกอไว้หลายต้นแล้วนะครับ หากเป็นตะเกียงเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็นำน้ำขี้วัวแห้งมาลดได้นะครับ เขาก็ทำให้หน่อสมบูรณ์ขึ้นนะครับ สรุปนะครับ การนำขี้วัวแห้งนะครับ มาใช้ในการเลี้ยงดูบำรุงเอื้องสายนะครับ เป็นการบำรุงที่ดีมากๆนะครับทำให้เอื้องสายของเราหน่ออวบอ้วนสมบูรณ์นะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเรื่องปริมาณนะครับ ปริมาณการใช้ควรใช้ในปริมาณน้อยๆนะครับ และค่อยๆเติมให้เขาเมื่อเขากินธาตุอาหารหมดนะครับ หากเราใช้ในปริมาณที่เยอะเกินนะครับ จะทำให้รากกล้วยไม้ของเราเน่าได้นะครับ เนื่องจากจะทำให้เครื่องปลูกเค็มเกินไปนะครับ ดังนั้นการใช้ปุ๋ยทุกอย่างนะครับ จะต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ใช้ในปริมาณที่น้อยๆนะครับ ค่อยๆเติมบ่อยๆครับ ดีกว่าการใช้ในปริมาณครั้งเดียวที่เยอะนะครับ จะทำให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์นะครับ การบำรุงดูแลรักษาทุกอย่างนะครับ จะต้องมีการศึกษานะครับ ค่อยๆทำไปตามธรรมชาติของเขานะครับ เมื่อกอเขาใหญ่ขึ้นเราก็สามารถเพิ่มเติม หรือเพิ่มขี้วัวในกระถางให้เขาได้นะครับ ดูแลกล้วยไม้ที่เรารักกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ทำให้เขาแตกหน่อสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะให้ดอกในปีถัดไปครับ เลี้ยงกล้วยไม้กันอย่างมีความสุขทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมและบอกเคล็ดลับการปลูกเลี้ยงเอื้องสายกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ